ชักจะทำเกินไปแล้วนะคะ นี่ถึงขนาดจะมาเอาบ้านของตองเพราะเจมส์คนเดียวอ่ะ นี่อะไรกันนะคะทั้งสองคนมายืนขวางหน้าประตูไม่ให้ตองเข้าบ้านอ่ะมันคือเรื่องอะไรกันอ่ะ
คุณก็อย่าไปทะเลาะกับแม่ผมเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนบ้านออกมาดูอ่ะแล้วก็หัวเราะเยาะเรานะ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงคะ ลูกสาวเรากำลังจะเข้าโรงเรียนนะแล้วถ้าเกิดว่าเจมไม่ยอมย้ายออกจากบ้านขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงลูกเราจะเรียนยังไงจะไปโรงเรียนยังไงล่ะ
เดี๋ยวคุณกลับบ้านไปก่อนนะส่วนเรื่องนี้คุณใจเย็นเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วผมสัญญานะว่าผมจะแก้ปัญหานี้ให้ได้
พี่ทีม นี่พี่มาทำอะไรเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่ามาเรื่องบ้านอีกแล้วว่า
ไอ้เจมส์เราต้องคุยกันเรื่องบ้านนะ ตอนนั้นที่แกแต่งงานเนี่ยแกบอกว่าแกไม่มีบ้าน แกก็เลยไปขอความช่วยเหลือกับตองไง แล้วตองก็ใจดีมากมีน้ำใจมากให้แกยืมบ้านอยู่และแกก็สัญญาว่าหลังแต่งงานเนี่ยแกจะคืนบ้านให้แต่นี่มัน2 ปีเลยนะไอ้เจมส์และลูกของฉันเนี่ยกำลังจะเข้าโรงเรียนแล้วแกจะคืนบ้านเมื่อไหร่อะ
พี่ทีม นี่พี่จะบังคับผมหรือไงพี่ก็รู้สถานการณ์ผมดีผมเนี่ยตกงานมาเป็นปีๆแล้วนะงานก็หาไม่ได้เงินก็ไม่มีอีกอย่างนะเมียผมเนี่ยเพิ่งจะมาท้องด้วยผมคืนให้ไม่ได้หรอกถ้าผมคืนเนี่ยผมก็คืนไปนานแล้ว
ใช่ลูก เจมส์พูดถูกแล้วลูก เราไม่มีทางย้ายออกจากบ้านหลังนี้หรอก เจมส์อ่ะอุตส่าห์หาเมียได้ แถมฉันยังจะได้อุ้มหลานอีก แกจะให้เขาย้ายไปอยู่ที่ไหน
แม่ครับ ไอ้เรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องระหว่างผมกับเจมส์นะครับแม่ แม่อย่ามายุ่งได้ไหมครับ อีกอย่างเนี่ย แม่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยแม่ก็สบายดีเนี่ยครับแม่จะเข้ามาอยู่ในเมืองทำไมอะ
ก็ยายตองมันปากดีเกินไป ฉันก็กลัวว่าตาเจมส์จะสู้ยายตองไม่ได้ ฉันก็เลยเข้ามาจัดการเอง ฉันถึงจะหยุดมันได้
นี่แม่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ หมายความว่าแม่เนี่ยจะไม่คืนบ้านให้ตองหรอครับแม่ ตองเขามีน้ำใจมากนะ ที่ให้ยืมบ้านอยู่อะแม่ตอนนี้เจมอะมันก็แต่งงานแล้วนี่ครับแม่มันควรจะคืนบ้านได้แล้วนะครับ
พี่ทีม ยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน แกก็อย่าคิดเล็กคิดน้อยมันมากไปเลย อีกอย่างแกก็เป็นพี่ชายคนโต การที่ช่วยน้องอ่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เจมมันก็ไม่ค่อยมีเงินลำพังจะไปซื้อบ้านมือสองอ่ะ มันยังไม่พอเลย จะให้เจมไปซื้อบ้านที่ตกแต่งเสร็จแล้วแบบนั้นอ่ะ แกอย่ากดดันเจมมันไปเลย
ใช่ครับแม่ พี่ทีมนี่ผมเป็นน้องคนเดียวของพี่นะ พี่จะไปเข้าข้างคนนอกทำไมเนี่ย